สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel deetookfree นะครับสำหรับวันนี้เราก็มีโปรแกรม Apartment มาแจกกันนะครับ สามารถ Download ได้จากลิงก์ด้านล่างนี้เลย ตอนนี้เราก็มาดูสาธิตวิธีการใช้งานโปรแกรมกันครับ เวลาเรา Download จากลิงก์ที่ให้มาแล้วเราจะได้เป็น zip ไฟล์ลักษณะนี้นะครับ ชื่อ Apartment Zip ข้างหน้าเป็นเวอร์ชันปี 22 เดือน 4 วันที่ 5 นะครับ คือเวอร์ชันนี้ เวลาได้ zip ไฟล์มาแล้วที่ต้องทำก็คือให้แตก zip ครับ ผมคลิกขวาแล้วก็แตก zip นะครับ extract here ก็จะได้เป็นโฟลเดอร์ลักษณะนี้มา ซึ่งในโฟลเดอร์นี้จะประกอบไปด้วยตัวโปรแกรมครับ คือ Apartment File นะครับ แล้วก็ตัววิดีโอคู่มือที่เรากำลังสาธิตอยู่นี่แหละครับ เอาไว้ดูประกอบการทำงานครับ เมื่อได้ตัวโปรแกรมมาแล้วนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเปิดมันขึ้นมา พอเปิดขึ้นมาจะเจอหน้าแรกหน้านี้นะครับ ซึ่งจะเป็นหน้าทำงานทั้งหมดของเรา สิ่งที่ต้องทำก่อนอื่นเลยคือตั้ง config ก่อนนะครับ มาที่ไฟล์ แล้วก็ไปที่ Option สำหรับเวอร์ชันที่ผมใช้ Access นี้จะเป็น 365 นะครับ ซึ่งเวอร์ชันอื่นก็จะคล้ายๆกันเพียงแต่เมนูอาจจะสับไปสับมาในบางเวอร์ชันเท่านั้นเองนะครับ แต่ส่วนใหญ่ๆก็จะอยู่ตรงนี้ละครับ ไฟล์ Option แล้วก็มาที่ Task Center นะครับ Task Center Setting ปกติมันจะติ๊กอยู่ที่ Show Message Bar ครับว่า Macro Block เอาไว้นะครับ เป็น Security Warning อย่างนี้ เราก็เปลี่ยนเป็น Never ครับ ไม่ต้องให้มันเตือน เพราะว่าในโปรแกรมเรามีเขียน Macro หรือ Visual Basic อยู่แล้ว ซึ่งจำเป็นต้องใช้นะครับ ถัดจากนั้นก็มาที่ Macro Setting ครับ ปกติจะอยู่ที่ Disable ให้ตั้งเป็น Enable ไม่อย่างนั้นโปรแกรมจะใช้งานไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นการตั้งค่าครั้งแรกครั้งเดียว ในแต่ละเครื่องที่เอาโปรแกรมไปใช้นะครับ จนกว่าจะมีการ format Windows หรือว่าลง Microsoft Office เวอร์ชันใหม่ ตัวค่าที่เราตั้งหรือ config อันนี้จะคืนค่ากลับเป็นค่า default ครับทำให้ไม่สามารถใช้โปรแกรมได้อีก ก็ต้องกลับไปตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อมีการ format Windows หรือว่าลง Microsoft Office ใหม่นั่นเอง อย่าลืมนะครับ ทุกเครื่องที่เอาไปใช้ต้องมีการตั้งค่าตัวนี้ก่อน ไม่อย่างนั้นจะใช้มาโครไม่ได้ครับ เมื่อเสร็จแล้วก็กดโอเคครับ แล้วก็โอเคไป จากนั้นเขาบอกว่าต้องปิดแล้วเปิดนะครับ ถึงจะใช้งานได้ก็โอเคไปครับ แล้วก็ปิดโปรแกรมไปก่อน จากนั้นก็ดับเบิลคลิกเปิดมันขึ้นมาใหม่ เราก็จะพบหน้านี้ครับ คราวนี้ก็มาเริ่มต้นทำงานกันได้เลยครับ สิ่งแรกหรือ step แรกที่ต้องทำนะครับ ก็คือบันทึกห้องครับ คือ Apartment เรามีกี่ห้องก็บันทึกเข้าไปนะครับ R001 ค่าเช่าครับ รายเดือนก็สมมุติว่า 3,000 นะครับ ผู้เช่ายังไม่ต้องจากถึงไม่ต้องตั้งบิลไม่ต้องนะครับ แล้วก็ R002 ห้องถัดไปนะครับ ค่าเช่า 3,500 ครับ แล้วก็ R003 ค่าเช่า 4,000 R004 ค่าเช่า 4,500 โอเคครับ ผมตั้งไว้ 4 ห้องก่อนลักษณะนี้นะครับ นี่ก็คือทะเบียนห้องครับ เป็นอันจบพิธีการลงทะเบียนห้องทั้งหมดที่เรามีนะครับ ไม่ว่าเราจะมีกี่ร้อยห้องก็ไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตรงค้นหานี่ search ห้องได้นะครับ สมมุติว่าผมมีอีกห้องหนึ่ง R011 ครับ 5,000 บาทอย่างนี้ เวลาเรา search นะครับ เราไม่จำเป็นต้องพิมพ์เต็มนะครับ ผมพิมพ์ 03 ก็จะได้ห้อง 03 double click เป็นการปลดฟิลเตอร์นะครับ ถ้าผมพิมพ์ 01 เราจะได้ 2 ห้องครับ คือ 01 และ 011 ฉะนั้นเรามีกี่ร้อยห้องก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เราสามารถ search หาได้ในพริบตา จากนั้นก็มาเริ่มบันทึกน้ำไฟกันนะครับ แต่แทนที่เราจะต้องมานั่งเลือกทีละห้องแล้วบันทึกมิเตอร์น้ำไฟนะครับ เราก็ใช้ตรงนี้ครับกดเพิ่มเลย มันจะเอาทุกห้องที่เรามีมาเพิ่มเห็นไหมครับ เป็นไฟอยู่ 5 ห้องแล้วก็น้ำอยู่ 5 ห้องเห็นไหมครับ E กับ W คราวนี้เราก็เริ่มกรอกเลยครับว่ามิเตอร์น้ำไฟตั้งต้นคือเท่าไหร่ ให้เอามิเตอร์ของสิ้นเดือนที่ผ่านมานะครับ มาลง เพราะว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนถัดไปหรือสิ้นเดือนนี้ที่โปรแกรมมาใช้เนี่ยเราก็จะเก็บเงินค่าเช่าผู้ที่อยู่รายเดือนทั้งหมด ตอนนี้ผมขอสมมุติว่าเป็น 10 11 34 อันนี้สมมุติง่ายๆนะครับ กรอกตรงถึงนะครับ ถึงเพราะเราตั้งต้นที่มิเตอร์นี้ โอเคครับ เป็นอันจบเรื่องการบันทึกน้ำไฟอย่าลืมนะครับ วันที่คือสิ้นเดือนที่แล้วนะครับ ตรงนี้ผมใส่วันที่ปัจจุบันให้เพื่อความสะดวกครับ จะแก้หรือไม่แก้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เป็นอันจบครับ ตั้งธุรกิจ Apartment ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ มีการลงทะเบียนห้องลงทะเบียนมิเตอร์น้ำไฟของสิ้นเดือนที่แล้วไว้เรียบร้อย ซึ่งไอ้บันทึกน้ำไฟนี่เราก็สามารถค้นหาได้เหมือนกับค้นหาห้องตรงนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ถ้าผมลอง search 01 ดูก็จะเห็นว่ามันล็อกน้ำไฟของห้อง 01 กับ 011 เอาไว้ให้ double click คือการปลดล็อกนะครับ นี่คือฟังก์ชันของโปรแกรม ถัดมาครับลงทะเบียนแขกที่พัก ตอนนี้สมมุติว่าเราเริ่มโปรแกรมกลางทางนะครับ ธุรกิจดำเนินมาช่วงหนึ่งแล้ว เราก็มีแขกประจำที่พักอยู่ในหลายๆห้อง ก็เริ่มลงทะเบียนแขกครับ ผมจะ สมมุติชื่อสมชายนะครับ ขออนุญาตพิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ เพราะมันค่อนข้างจะพิมพ์ได้คล่องและเร็วกว่าจะได้ไม่เสียเวลา ตัวมัดจำก็บันทึกไว้ครับ สมมุติว่าสมชายอยู่ห้อง 002 มีล่วงหน้าอยู่ 2 เดือนครับ วันที่คืนมัดจำปล่อยว่างไว้ ตอนนี้ผมก็จะเอาสมชายเข้าห้อง 002 นะครับ เอาสมชายเข้าห้อง 002 ด้วยการดับเบิลคลิกตรงผู้เช่า ถ้าเห็นดอกจัน 2 ดวงที่ field หรือคอลัมน์ไหนหมายถึง อันนั้นดับเบิลคลิกได้นะครับ ตอนนี้ผมจะเอาเข้า ห้อง 002 ผมดับเบิลคลิกตรงนี้เห็นไหมครับ ก็จะเอาสมชายข้ามมาใส่ตรงผู้เช่า แล้วก็มีการตั้งบิลโดยการติ๊กเอาไว้ ในทางกลับกันครับ เราก็เอาห้อง 002 มาใส่ตรงทะเบียนสมชายเช่นกันครับ เพื่อจะได้รู้ว่าสมชายอยู่ห้องนี้เวลา search ค้นหาชื่อนะครับ ถัดจากนั้นผมก็จะเพิ่มผู้เช่าเข้าไปครับ ตรงนี้ ผมจะเพิ่ม สันสนีเข้าไปนะครับ สันสนีอันนี้ผมขอเว้นเอาไว้แล้วกัน แล้วก็ไปตรงนี้เลยครับ มัดจำเอาไว้ทั้งหมด 9,000 นะครับ สันสนีจะอยู่ห้องนี้ครับ เหมือนกันนะครับ ก็คือมีการติ๊กตั้งบิลเอาไว้ เวลาเราจะออกบิลนะครับ มันจะออกเฉพาะที่มีการติ๊กที่ไม่ติ๊กจะไม่ออกนะครับ แล้วก็เอาห้อง 004 กลับมาใส่ตรงสันสนีครับ ไปเพิ่มผู้เช่าต่อ ทิป โอเค เว้นไว้นะครับ room อันนี้ก็คือเอาเข้าตรง 3,000 มัดจำเอาไว้ 6,000 นะครับ ล่วงหน้า โอเคครับ ผมเอา 3 คนเข้าห้องเรียบร้อยแล้ว 3 คนนี้คืออยู่มาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ จากถึงนี่เราบันทึก เอาไว้เพื่อเป็นการดูอ้างอิงครับ ผมสมมุติว่าคนนี้เขาอยู่ตั้งแต่วันที่ 5 นะครับ ถึงไหน ถึงก็อาจจะปล่อยว่างไว้หรือถ้าเป็นสัญญารายปีเราก็จะใส่เข้าไปถึง 31 December นะครับ ส่วนสมชาย เขาอาจจะเข้ามาตั้งแต่เดือน 9 ของปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ จะอยู่ถึงไหน ก็คือยาวๆครับ อาจจะปล่อยว่างไว้หรือว่าจะ ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่อันนี้ผมขอใส่เป็นอยู่ไปถึงเดือน 6 ปีหน้าเลย นะครับ ส่วนสันสนีอันนี้เข้ามาวันที่ 7 เดือน 3 นะครับ ถึงยังไม่รู้ปล่อยว่างเอาไว้ลักษณะนี้ ก็ สามารถทำได้นะครับ ไอ้จากถึงนี่จะไปมีผลกับตัวรายงานของเราครับ เพื่อจะรู้ว่าห้องไหนถึงกำหนดการจะออกเมื่อไหร่นะครับ เวลาคนเข้ามาขอห้องเราจะได้สามารถบอกได้ครับว่าอีกกี่วันหรือกี่เดือนจะมีห้องว่างลักษณะนั้น โอเคครับ พวกนี้คือคนอยู่เก่านะครับ คราวนี้ผมไปเพิ่มผู้เช่า ชื่อกบ อันนี้เขาบอกว่าเขาจะเข้าอยู่เดือนหน้านะครับ วันที่ 1 เดือน 5 ฉะนั้นเราก็เลยยังไม่กำหนดห้อง ถ้าเผื่อห้องเราเต็มแล้ว หรือเขาไม่ได้happy กับ 2 ห้องนี้ จะรอห้องอื่นลักษณะนั้นเป็นต้น ก็คือกำหนดการจะเข้า 1 เดือน 5 ผมก็เลยปล่อยไว้ลักษณะนี้แหละครับ ถัดมาครับเพิ่มผู้เช่า กุ้ง อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่อาจจะเข้าพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็แล้วแต่เราก็ยังจะไม่บันทึกห้องอยู่ดีจนกว่าวันที่เขาเข้ามาครับ ก็เป็นอันเสร็จเรื่องนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูตัวห้องว่างกันนะครับ ถ้าเกิดกุ้งมาถามว่าจะมีห้อง 3,000 ว่างหรือเปล่านะครับ เราก็สามารถจะกดห้องว่างตรงนี้ครับ แล้วบอกได้เลยว่ายังไม่มีนะครับดับเบิลคลิกตรงค้นหาห้องนี้เป็นการปลดฟิลเตอร์นะครับ ห้องว่างกดตรงนี้เราก็จะเห็นห้องว่างทุกห้องเลย ถัดมาครับอีก 2 วันปรากฏว่ากุ้งมาแล้วนะครับ เราก็จะเข้าห้องแล้ว เราก็จะเอาเข้าห้องนี้ครับ ห้อง 4,000 ดับเบิลคลิกตัวกุ้งเข้ามานะครับ ห้อง 003 มีการติดตั้งบิลไว้ แล้วก็จะเข้าถัดไปนะครับ อีก 2 วัน สมมุติว่าเป็นวันที่ 7 เดือน 4 แล้วนะครับ ไม่มีกำหนดออกเหมือนกัน ตรงนี้จะเกิดปัญหาแล้วว่ากุ้งเข้ามาตรงกลางทางนะครับ ทะเบียนน้ำไฟที่เราจดเอาไว้ของห้อง 003 เห็นไหมครับ พอเราเอากุ้งเข้าห้อง 003 ตัวน้ำไฟจะถูกฟิลเตอร์คือล็อกไว้ที่ห้อง 003 เลย เพื่อให้ทำการบันทึกน้ำไฟณวันที่กุ้งเข้า คือวันที่ 7 เดือน 4 ผมก็จะ Copy 2 บรรทัดนี้นะครับ Ctrl C แล้วก็ลงมาตรงนี้ Ctrl V Copy ลงมาครับ ตอนนี้จะเห็นได้ว่าตัวถึงที่เราตั้งต้นณสิ้นเดือนที่แล้วถูกยกมาตั้งเป็นจากตรงนี้แล้วครับ แล้วเราก็บันทึกน้ำไฟวันที่กุ้งเข้ามานะครับ สมมุติว่าเป็น 15 14 ลักษณะนี้ โอเคครับ เราก็บันทึกน้ำไฟเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นเมื่อถึงสิ้นเดือนนะครับ น้ำไฟของกุ้งจะคำนวณจาก 15 กับ 14 ไม่ใช่จากยอดตั้งต้นเหมือนทุกคนที่อยู่เต็มเดือนนะครับ นี่ก็เป็นกรณีเข้ากลางเดือนหรือระหว่างเดือนนั่นเองครับ จะปลดฟิลเตอร์น้ำไฟก็ดับเบิลคลิกตรงค้นหาห้องนะครับ ดับเบิลคลิกตรงนี้ทั้งหมดสำหรับใครที่มาแล้วต้องการเข้าเลยนะครับ เราก็สามารถดับเบิลคลิกได้ หรือวันถึงนะครับ สมมุติว่าเรามีแขกเข้ามาอีกคนหนึ่งครับ ชื่อชายนะครับ มาถึงก็ขอเข้าห้องนี้เลยนะครับ มัดจำ10,000ผมก็ดับเบิลคลิกที่ห้องนี้ปุ๊บเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าวันนี้เลยครับ ก็ดับเบิลคลิกเราจะได้วันที่ปัจจุบันนะครับ ฉะนั้นการดับเบิลคลิกนี่จะได้วันที่ปัจจุบันเสมอ ลักษณะนี้ พอดับเบิลคลิกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้จะฟิลเตอร์เอาไว้ครับ ก็เหมือนเดิมทำการ Copy Ctrl C Ctrl V นะครับ แล้วก็ตั้งยอดใหม่ครับ กดฟิลเตอร์นะครับ ก็เป็นอันจบการทำงานนะครับ ฉะนั้นมันก็จะมีพวกที่อยู่รายเดือนอยู่เต็มเดือน น้ำไฟก็จะนับจากตัวตั้งต้นของเราคือสิ้นเดือนที่แล้วนะครับ เราพอสิ้นเดือนนี้เราจะมาดูการออกบิลกัน อันนี้ก็เป็นการ ลงทะเบียนแขก ลงทะเบียนห้อง ลงทะเบียนน้ำไฟ นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนน้ำไฟณจุดที่ แขกเข้ามาระหว่างเดือน ตอนนี้เรามาสมมุติกันนะครับ สมมุติว่ามันถึงสิ้นเดือนแล้วนะครับ ผมขอไปแก้วันที่ตรง Windows นิดนึง คลิกขวา Adjust Date แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น Auto เอาออกนะครับ แล้วก็ Set Date Time Manually Change ผมขอเปลี่ยนเป็นวันที่ 30 ครับ แสดงว่าตอนนี้ถึงสิ้นเดือน April เรียบร้อยแล้วนะครับ Change แล้วก็ปิดนี้ไปเห็นไหมครับ 30 เดือน 4 ฉะนั้นพอสิ้นเดือนแล้วสิ่งที่เราต้องทำครับ ก็คือวางบิลเก็บตังค์ผู้เช่าทั้งหมด ทั้งค่าเช่าและค่าน้ำไฟณสิ้นเดือนคือ 30 เดือน 4 นะครับ ขั้นตอนณสิ้นเดือนที่ต้องทำก่อนอื่นเลยครับ คือไปเช็คน้ำไฟของทุกห้องมานะครับ จดมาแล้วก็เอามาคีย์ใส่โปรแกรมครับ โดยการกดเพิ่ม แต่ก่อนที่จะเพิ่มนะครับ งวดนี้ไม่เหมือนค่าตั้งต้นแล้วครับ เพราะเราจะต้องมีค่าน้ำไฟที่จะเก็บกับผู้เช่าด้วย ไฟต่อหน่วยผมสมมุติว่าเป็น 10 บาทนะครับ น้ำต่อหน่วย 2 บาท แล้วก็ กดเพิ่มครับ ปึ้ง มันก็จะเพิ่ม ทุกห้องให้เรานะครับ ทั้งไฟและน้ำตามปกติ ตอนนี้ก็มาใส่ที่ถึงเหมือนเดิมครับ แต่จะไม่เหมือนเดิมแล้ว เพราะตัวจากมันจะยกจากถึงของเก่ามานะครับ วันที่ 30 เดือน 4 เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมใส่ 20 21 22 23 24 20 21 22 23ให้แน่ใจนะครับ มันไม่ได้ซ้ำยอดเดิม มันก็จะคำนวณตามราคาที่เราใส่ครับ 10 บาท 2 บาท คำนวณเป็นค่าน้ำค่าไฟให้เราเสร็จเรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ไปออกบิลได้ครับ โดยการกด Auto Bill มันจะเอาทั้งหมดที่มีการติดตั้งบิลนะครับ ไปออก ถ้าอันไหนเราเจตนาจะไม่เก็บตังค์นะครับ เราก็ต้องเอาติ๊กออกอย่างนี้จะไม่เก็บตังค์ นะฮะ แต่ถ้าไม่ติ๊กก็จะเก็บทั้งหมดครับ โดยเอาค่าน้ำไฟไปรวมกับค่าเช่าให้เรียบร้อยนะครับ จะสังเกตได้ว่าน้ำไฟของเก่าจะหายไปหมด จะเหลือแต่ตัวปัจจุบันที่จะเก็บตังค์เท่านั้นที่แสดงณจุดนี้หลังจากกดเพิ่มไปแล้วนะครับ ผมกด Auto Bill ครับ เราก็จะได้บิลสำหรับผู้เช่า 5 ห้องมาเรียบร้อย พร้อมกับค่าน้ำค่าไฟรวมเป็นเท่านี้นะครับ ถ้ามีค่าอื่นๆอยากจะบวกเพิ่มเข้าไปก็สามารถจะไปคีย์ได้ สามารถจะคีย์เข้าไปตรงนี้ได้เลยครับ อย่างเช่น อันนี้มีเก็บค่าเสียหายเข้าไป 500 นะครับ ยอดจะเปลี่ยนเห็นไหมครับงั้นค่าอื่นๆมาใส่ตรงบิลได้เลยนะครับ แล้วก็กดพิมพ์ มันก็จะพิมพ์ออกมาเป็นใบๆเลยครับ ห้องแรกนะครับ ถัดมา Navigator Next Page นะครับ สมชาย กุ้ง สันสนี ชัย เห็นไหมครับ ลักษณะนี้ เมื่อปริ้นเสร็จเรียบร้อยก็ close print preview นี้ไปครับ หรือปิดไป ตรงนี้ก็เหมือนการค้นหาต่างๆในหน้าแรกนะครับ เราก็สามารถจะค้นหาบิลได้จากตรงนี้ครับ สมมุติว่าค้นหาชัยนะครับ เราจะได้ทั้งสมชายแล้วก็ชัย ดับเบิลคลิกปลดออกนะครับ หรือจะค้นหาเลขห้องก็ได้ครับ คือ 01 ก็ได้ห้อง 01 กับ 011 นะครับ 04 ก็จะได้ห้อง 04 ครับ ดับเบิลคลิกปลด และนี่ก็คือฟังก์ชันของการวางบิลนะครับ สำหรับโปรแกรม Apartment โดยสรุปก็คือครั้งแรกมาตั้งห้องก่อนครับ แล้วก็ตั้งน้ำไฟของสิ้นเดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็ ลงทะเบียนแขกเอาแขกเข้าห้อง จากนั้นก็มีข้อยกเว้นคือ แขกที่เข้ามาพักระหว่างเดือนนะครับ ก็ต้องมีการบันทึกน้ำไฟณวันที่เขาเข้าแค่นั้นเองครับที่แตกต่าง แล้วพอถึงสิ้นเดือนก็ใส่ค่าน้ำค่าไฟณสิ้นเดือนนั้นที่เราจะคิดแล้วกดเพิ่มเข้าไปเพื่อเอาไว้คำนวณตอน auto bill นะครับ ส่วน auto bill อันไหนไม่อยากให้ออกบิลก็คือติ๊กออก หมายถึงเราอาจจะไปเก็บเงินกันข้างนอกอะไรลักษณะนั้นนะครับ ถ้าติ๊กออกก็จะไม่ถูกตั้งบิลครับ แล้วก็กด auto bill ไปแล้วก็สั่งพิมพ์อย่างที่เห็นนะครับ ฉะนั้นระหว่างวันหรือระหว่างเดือนไหนก็แล้วแต่อยากดูบิลที่ค้างเปิดหน้าบิลนี้ได้ครับ แล้วถ้ามีการจ่ายล่ะครับ สมมุติว่ากุ้งเอามาจ่ายครับ เราดับเบิลคลิกตรงนี้ฮะจ่ายวันไหนดับเบิลคลิกวันนั้นนะครับปึ๊บปึ๊บเราดับเบิลคลิกเข้าไปตรงนี้เห็นไหมครับ เราก็จะได้คนที่จ่ายแล้ว ถ้าผมปิดไปนะครับ แล้วเปิดหน้าบิลขึ้นมาใหม่จะเห็นว่า2คนนั้นหายไปแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรื่องของระบบเช่า คราวนี้ถ้ามาดูคนออก สำหรับคนออกนะครับกฎของโปรแกรมนี้ก็คือเขาต้องออกสิ้นเดือนเสมอนะครับ เพราะเราจะวางบิล ทั้งหมดสิ้นเดือนนะครับ ค่าน้ำไฟคำนวณระหว่างเดือนไม่มีนะครับ มีแต่บันทึกตอนเข้าว่าเริ่มต้นที่เท่าไหร่ ก็มาดูปุ่มสุดท้ายกันบ้างครับ คือตรงรายงาน รายงานเราจะมีอะไรครับ รอห้อง เราจะเห็นว่ากบรอห้องอยู่ เพราะจะเข้า1เดือน5นะครับ ยังไม่ได้เข้า เมื่อถึง1เดือน5เราค่อยเอากบเข้าห้อง ก็ตรงรอห้องก็จะหายไปครับ ห้องว่างนะครับ คลิกไปก็จะไม่เห็นเพราะห้องไม่ว่างเลยนะครับ สมมุติว่ามีแขกออกแล้ว คือกุ้งออกแล้วนะครับณวันที่นี้ผม double click ปุ๊บ แล้วก็ผม double click ตัวห้องที่ปุ๊บปุ๊บ อันนี้จะเห็นได้ว่าเอากุ้งออกจากห้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาดู report กันครับ ห้องว่างจะเห็นได้ว่าคืนกลับมาห้องหนึ่งคือ R003 นะครับ ส่วนกำหนดออกนะครับ เท่าที่มีวันที่ให้นะครับ ถ้าไม่มีก็จะไม่เห็น เห็นไหมครับ อันนี้เห็นแต่ทิปกับสมชาย ส่วนสันสนีกับชัยไม่มีเลยไม่เห็นนะครับ ฉะนั้นถ้าอยากจะเห็นตรงกำหนดออกอันนี้ก็ต้องกรอกหน้าฟอร์มหลักนี้ด้วยนะครับ จะได้เห็นตอนออก report โอเคครับ สำหรับสรุปรับจ่ายนะครับ ก็จะมีการสรุปยอดเงิน รับจ่ายเห็นไหมครับ เราจะใส่ไว้ receive กับ pay แยกเป็นเดือนๆไว้ลักษณะนี้นะครับ ถ้าอยากเห็นตัวสรุปก็ต้องส่งไป Excel ครับ อันนี้เป็นแค่detail ที่ดึงออกมาให้ เราสามารถจะสรุปได้ว่าเดือนไหนรับเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่โดยการ Export ไป Excel นะครับ ซึ่ง Excel ตัวนี้ ได้มาจากตรงนี้ครับ external data แล้วก็ export นะครับ กด Excel export แล้วก็ open เมื่อไปถึง ตรงนี้เป็นการกำหนด path ครับ browse หาว่าจะไปไว้ไหน ผมจะไว้ที่ desktop นะครับ มันจะตั้งชื่ออย่างนี้ เดี๋ยวเราจะเห็นที่หน้า desktop เราชื่อ report receive pay summary Q1 กด save ไปครับ แล้วกดโอเค close มันก็จะไปเปิด Excel ให้เราครับ เป็น detail เดียวกับใน Report ของ Access เลยนะครับ ตัวเดียวกันส่งไปนี่ แต่ว่า Excel จะมีฟังก์ชัน pivot table ครับ คลิกตรงไหนก็ได้ Ctrl A นะครับ กด Ctrl A แล้วก็มาที่ insert pivot table แล้วก็โอเคไป แค่นี้ครับ insert pivot table โอเค จากนั้นเราก็ สามารถจะสรุปได้ครับ เอาเดือนมาวาง แล้วก็เอา ตัวจำนวนเงินวางตรงนี้นะครับ ตรง value ค่าวางที่คอลัมน์เห็นไหมครับ ก็จะมีค่าไฟ ค่าเช่า ค่าน้ำ คลิกตรงนี้ทีหนึ่งครับ value field setting number format number แล้วก็ decimal ฮะ2 decimal แล้วก็มีคอมมาหลักพัน โอเค แล้วก็โอเค เห็นไหมครับ ก็จะมีค่าเช่า ค่าน้ำ ค่าไฟให้ดู ในแต่ละเดือนนะครับ ก็เป็นเรื่องของ Excel Pivot Table ในการ Summary ครับ ปิดไปนะครับ ไม่ต้องเซฟเพราะข้อมูลอยู่ใน Access เรียบร้อยแล้ว แล้วนี้ก็เป็นตัวรายงานทั้งหมดของโปรแกรม Apartment ที่มีให้นะครับ ก็ขอจบสาธิตการใช้งานโปรแกรม Apartment ไว้ตรงนี้นะครับ สามารถเอาไปใช้ได้กับ Apartment ห้องเช่า หรือว่าบ้านเช่าต่างๆ ที่เป็นรายเดือนครับ หลังจากได้ดูสาธิตและทดลองใช้โปรแกรมกันไปแล้วนะครับ หากใครต้องการศึกษาเพิ่มเติมอยากเขียนเองบ้าง เรามีหลักสูตรเขียนโปรแกรมด้วย Microsoft Access เตรียมไว้ให้ถึง 3 รูปแบบนะครับ คือ 1. อยากเรียนรู้วิธีเขียนและอยากเขียนโปรแกรมอย่างนี้เองได้บ้าง เรามีหลักสูตรวิดีโอออนไลน์ครับ เรียนด้วยตัวเองคือเจาะลึก Microsoft Access บรรจุไปด้วยหลักสูตรกว่า 80 บท 20 ชั่วโมง อัดแน่นไปด้วยเนื้อหานะครับ สอนตั้งแต่เริ่มคิดออกแบบจนเขียนเสร็จเป็นโปรแกรมโดยไม่ต้องมีพื้นฐานโปรแกรมแต่อย่างใด และหากใครต้องการปรับปรุงต่อยอดโปรแกรมนี้ให้เป็นไปในแนวทางที่เหมาะกับตัวเอง เรามีหลักสูตร One Day Workshop เตรียมไว้ให้เรียนรู้ปรับปรุงแก้ไขภายใน 1 วันด้วยครับ และหากต้องการเขียนโปรแกรมเฉพาะใหม่หมดเลย ก็สามารถติดต่อทำเวิร์กช็อปแบบ 4 day workshop คือ 4 วัน โดยนำโปรแกรมที่จะเขียนมาดำเนินการสอนจนเสร็จเป็นโปรแกรมที่ต้องการ ทุกหลักสูตรเวิร์กช็อปจะมีบันทึกวิดีโอส่วนตัวให้ตลอดการสอนนะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.deetookfree.com หรือจะแอดไลน์มาคุยกันก็ได้นะครับที่ Line @deetookfree แล้วพบกันในหลักสูตรครับ สวัสดีครับ